สวัสดีครับ Assawin Khairasarmee ครับ วันนี้นะครับตลาดหัวปีศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์ผู้แคร์สระบุรีและบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอยู่กับนี่ครับผลิตภัณฑ์นะครับ พืชผลการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรจากบันนังสตา จังหวัดยะลานะครับ ส่งตรงมาจากแดนใต้เลยฮะวันนี้กับทุเรียนชะนีไข่ครับ เรามาจำหน่ายนะฮะที่ศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์ผู้แคร์สระบุรีนะครับ ท่านสามารถติดตามแล้วก็มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนได้นะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสาม นี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นะครับ เนื้อนวลแน่นแบบนี้ครับคุณลูกค้า สีสวยใสเลยนะครับ หนึ่งลูกนะครับ ก็ประมาณเกือบ สองกิโลนะฮะ เกือบ สองกิโล เราจะส่งเป็นกล่องนะครับ กล่องละ สิบ โลนะครับ ซื้อ หนึ่งกิโลก็ เก้าสิบ บาทนะฮะ แต่ถ้าซื้อ สิบ กิโลหนึ่งกล่องตกแล้ว แปดสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ประมาณ สอง โลกว่าๆนะฮะ ซึ่งเราก็จะบรรจุใส่กล่องนะครับ หนึ่งกล่องก็ประกอบไปด้วย สี่ถึงห้า ลูก ผมจะสาธิตนะฮะการ ทำวิธีการปอกนะครับ ทุเรียนให้กับทุกท่านดูนะครับ แล้วก็จะมา ชิมรสชาติความอร่อยของผลิตภัณฑ์จากชุมชนแดนใต้ นะครับ เนื้อแน่นเต็ม ปึ๊บ เดี๋ยวใส่จานเยอะๆ ได้แล้วครับนะครับสำหรับหนึ่งลูกนะฮะก็ห้าพูใหญ่ๆแบบนี้มาชิมกันดูนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะฮะ ผมขออนุญาตนะครับ อืม หวานกำลังดีนะครับ กลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยนะครับแล้วก็ แบบนี้เลยฮะ อร่อยจริงๆนะครับผมบรรจุลงลังแล้วนะครับทั้งหมดสี่ลูกนะครับเป็นขนาดกลางไปหาใหญ่นะครับนะครับลองชั่งน้ำหนักกันดู ก็ประมาณสิบโลนะครับอันนี้สนใจติดต่อมาได้นะฮะที่ศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์ผู้แคร์สระบุรีตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นี้นะครับและบริษัทประชารัฐรวมถึงตลาดหัวปีติดต่อน้องไอซ์ที่ศูนย์หกหนึ่งนะครับ ห้าสองสี่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ลาไปก่อนติดตามผลิตภัณฑ์นะครับพืชผลเกษตรดีๆผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกผลิตภัณฑ์ปลอดภัยแบบนี้กับพวกเรานะครับศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์ผู้แคร์ สระบุรีได้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ